ความไม่สมดุลของฮอร์โมนก็เป็นตัวบอกว่าเอ้ยร่างกายเราไม่สมดุลร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
เราถึงมีความไม่สมดุลของฮอร์โมนเพราะร่างกายมันทำงานทั้งระบบ
อืม ค่ะ
มันไม่สามารถจะแยกว่าอันนี้อันอันนี้ทำงานอันนี้โนทุกอันมันทำงานร่วมกันหมดเลย
จุดอา เกี่ยวข้องกันหมด ค่ะ
พออันนึงมีปัญหาอันอื่นก็จะมีปัญหาตามไปด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารักษาภายในก็คือพยายามปรับสมดุลร่างกาย
อื
ให้ทำงานดีที่สุด
ม ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็พยายามปรับสมดุลฮอร์โมนภายในคู่ไปด้วยแต่ว่าเราไม่ใช่ว่าฮอร์โมนตัวไหนขาดแล้วใส่ตัวนั้นเข้าไปไม่ใช่
อืม ค่ะ
นะคะการปรับสมดุลฮอร์โมนคือการปรับการทำงานของอวัยวะต่างๆนะคะซึ่งมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่สมอง
ค่ะ อืม
เพราะว่าพอเราพูดถึงฮอร์โมนคนจะนึกว่าเฮ้ยมันมีแต่ฮอร์โมนเพศจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะมันมีตั้งแต่การทำงานของสมองที่มีผลต่อความเครียดนะคะฮอร์โมนเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ออกจากสมองไปกระตุ้นอวัยวะให้มีการหลั่งฮอร์โมนนะเพราะฉะนั้นฮอร์โมนที่มีผลต่อฝ้าเองเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เรื่องของฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนเพศนะคะรวมถึงตัวฮอร์โมนไทรอยด์
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือทุกอันเนี่ยจะมีผลหมดเลยใช่คือถ้าไทรอยด์ทำงานไม่สมดุลก็คนจะมีโอกาสเป็นฝ้ามากกว่าคนปกติถึงหลายเท่าสี่เท่านะคะหรือถ้ามีฮอร์โมนความเครียดสูงมันก็จะตัวตัวตัวตั้งต้นผลิตที่จะต้องไปสร้างฮอร์โมนเพศเนี่ยมันจะถูกแย่งไปสร้างฮอร์โมนความเครียดหมด
ส่งผล อ๋อ อืม
ก็เลยทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศทำได้น้อยลงก็เลยเกิดความไม่สมดุลขึ้นมา
ค่ะ ไม่บาลันซ์แล้ว
ไม่ balance ขึ้นมาพอไม่ balance ปุ๊บก็จะทำให้เกิดปัญหาของฝ้านั้นจริงๆเราก็พยายามปรับความไม่สมดุลของร่างกายนั่นเองการทำงานทำให้มันดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ทำโดยอะไรได้บ้างหนึ่งก็ใช้การฝังเข็ม
ฝังเข็ม
อืม คือการฝังเข็มอันนึงก็คือเป็นการปรับสมดุลของอวัยวะการทำงานภายในแต่ว่าอย่างเดียวก็ยังไม่พอเพราะจริงๆแล้วดีที่สุดของการรักษาก็คือการผสม
ค่ะ ค่ะ อืม
การฉีดฝังเข็มก็ช่วยอันนี้เป็นศาสตร์การแพทย์ของยุโรปที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
biopuncture ก็คือการฝังตัวยาลงไปที่จุดฝังเข็ม
อ๋อ
อันนี้ก็จะได้ผลทั้งปรับสมดุลอวัยวะที่ได้จากการฝังเข็มแล้วก็จะได้ประโยชน์จากตัวยาที่ฝังลงไปนะคะมันก็จะช่วยในการลดสารพิษนะคะที่มีอยู่ในเซลล์ผิวนะคะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะมีสารพวกสาร
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
antioxidant นะคะสารต้านอนุมูลอิสระมีตัวที่ช่วยลดสารพิษและมีตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็จะปรับไปพร้อมๆกันนะคะ
อื ม
แล้วก็ต้องมาดูอีกว่าปัญหาของเราเนี่ยมีเรื่องของความเครียดเข้ามาก็จะต้องใช้ใช้ศาสตร์ homeopathy ที่เราเคยคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นเข้ามาช่วยนะคะเพราะว่าศาสตร์
ค่ะ
homeopathy เองเนี่ยก็เป็นเป็นศาสตร์ที่ดูแลองค์รวมเพราะก็
อืม
มีความเชื่อเลยว่าร่างกายกับจิตใจมันแยกกันไม่ได้ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
นอกเหนือจากพวกการใช้ศาสตร์ homeopathy คือปรับสมดุลภายในแล้วเราก็ต้องทำให้ร่างกายเซลล์ของเราทำงานดีโดยอะไรบ้างตับต้องดี
ค่ะ อืม
ลำไส้ต้องดีตับต้องดีเพราะเวลาที่สารพิษคั่งในร่างกายเยอะๆผิวพรรณมันก็ไม่สดใส
ค่ะ อืม
คือทุกอวัยวะจะต้องถูกขับสารพิษออกกระตุ้นการขับสารพิษของของร่างกายออกไปนะไม่ว่าจะเป็นตับไตผิวหนังก็คือจะต้องกระตุ้นกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
การขับสารพิษออกไปจากร่างกาย
คือถ้าอย่างนี้เนี่ยเรารักษาจากภายในคือปรับสมดุลปรับ balance ในร่างกายให้มันดีแล้วนั่นว่ามันไม่ได้แค่ช่วยแค่เรื่องฝ้าสิคะคุณหมอคะ
อืม อ๋อช่วยทุกอย่างเลย
อย่างนี้มันก็ช่วยทั้งหมดเลย
อันนี้ที่เรียกว่าสวยจากภายใน
อ๋อ
แล้วมันก็ทำให้นะสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นดีขึ้นหมดเลยรักษาทั้งจากฝ้าหน้าดำแล้วก็
ทุกๆอย่างดีตามไปด้วย อืม ค่ะ กลายมาเป็น
รักษาข้างในได้อีกใช่ใช่
จิตใจก็ดีร่างกายก็ดีแล้วก็ยังแข็งแรงด้วยโหได้ผลหลายอย่างมากแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็ย้อนกลับไปเมื่อช่วงที่แล้วที่คุยคุณหมอบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะได้ผลดีคือต้องเกิดจาก
ถูกค่ะ อืม วินัยอืม
วินัย <laughs> คือคุณหมอแนะนำอะไรคนไข้ต้องทำตามด้วย
ใช่คือคือคนไข้เนี่ยต้องมีความเข้าใจ
ค่ะ อืม
พยายามจะค่อยๆให้ความรู้ไปเรื่อยๆ คือ educate ไปเรื่อยๆพอ
ค่ะ
educate ไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยร่างกายคนเรามันทำงานสัมพันธ์กัน
ค่ะ
งั้นเราจะทำให้ผิวสวย แล้วก็ต้องให้ข้างในมันดี
อืม
ผิวเนี่ยคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นสุขภาพภายใน
อืม
ถ้าสุขภาพภายในเราไม่ดี ผิวไม่มีทางสวยต่อให้คุณ
อืม
ยิงเลเซอร์สักล้านครั้ง ต่อให้คุณซื้อเครื่องสำอางแพงๆสักเป็นหมื่นเป็นแสน มันก็ไม่สามารถที่ทำให้คุณสวยได้ หรือมันก็สวยได้แป๊บเดียว
ค่ะ ไม่คงทน
ไม่คงทน
ไม่ยั่งยืน <laughs>
ถูก ถ้าจะสวยแบบยั่งยืนต้องสวยจากภายในอืม
โอ้โห นี่ พอระหว่างฟังคุณหมอไปนะคะแนนนี่เกิดไอเดียคิดปิ๊งปังว่า <laughs> แนนต้องให้คุณหมอจัดการเนรมิตความสวยจากภายในให้บ้างแล้ว อันนี้นี่สนใจจริงๆ เพราะแน่นอนค่ะว่าไม่มีใครเนี่ยจะไม่อยากสวยนะคะ แต่ว่าสวยแล้วต้องสวยอย่างแข็งแรงด้วย
ยั่งยืนค่ะอืม
สวยแบบยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้นี่เรียกว่าเราได้มาแกะรอยสายพันธุ์ฝ้ากันอย่างเจาะลึกจริงๆ และทำให้รู้ว่าถ้าคุณอยากจะรักษาฝ้าให้หายไปได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เนี่ยมันต้องควบคู่กันไปทั้งการรักษาจากภายในแล้วก็ภายนอกนั่นเองนะคะ
รักษาจากภายนอกค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะ คุณหมอยังมีเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้มาชวนเราคุยกันอีกเยอะแยะไปหมดเลย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกลับมาเจอกันวันจันทร์หน้าสองทุ่มครึ่งนะคะ กับรายการคุยกับหมออัจจิมาวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ
เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ